แบบฝึกหัด สิบจุดแปด การคูณและการหารเกี่ยวกับน้ำหนักข้อที่หนึ่งหาคำตอบนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่คูณสองได้แปด บวกตัวทดอีกสองก็เป็นสิบนะคะ สี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบหกนะคะ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพราะนั้นก็จะได้สามสิบเจ็ดกิโลกรัมนะคะ คำตอบ สามสิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้า ทดสองนะคะ ห้า สอง เป็นสิบ บวกตัวทดอีกสองก็เป็นสิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่งนะคะ ห้า สามสิบห้า บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบหกนะคะ ห้า สามสิบห้า นะคะ หนึ่งพัน กรัมก็เป็นหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นสิบหก กิโลกรัมกับหกร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ คำตอบ สิบหก กิโลกรัม หกร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ ข้อที่สามนะคะ ห้า แปด สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า บวกสี่เป็นยี่สิบเก้า ใส่เก้าทดสองนะคะ ห้า สามสิบห้า บวกสองก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ ต่อไป ห้า แปด สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่นะคะ ห้า สอง เป็นสิบ บวกสี่ก็เป็นสิบสี่นะคะ หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตันนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เจ็ด หก สี่สิบสอง ต่อไป หก หนึ่ง เป็นหก หก หนึ่ง เป็นหกนะคะ สี่สิบ ขีดก็เท่ากับสี่ กิโลกรัมนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ หกสิบหก บวกสี่ ก็จะเป็น เจ็ดสิบ กิโลกรัมกับสองขีดนะคะ คำตอบก็จะเป็น เจ็ดสิบ กิโลกรัม สองขีดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดแปดนะคะ เก้า หนึ่ง เป็นเก้า บวกแปด เป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบแปดนะคะ เก้า สอง สิบแปด นะคะ สองพัน กิโลกรัมเท่ากับสองตันนะคะ เพราะนั้นเราก็จะได้ สิบแปด บวกสอง ก็จะเป็น ยี่สิบ ตันกับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ ยี่สิบ ตัน แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ ต่อไป เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง แปด หนึ่งเป็นแปดบวกสองก็เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ แปด สอง สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ เจ็ดสิบขีดนะคะก็จะเป็น เจ็ดกิโลกรัมนะคะเพราะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ บวกกับเจ็ดก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นะคะกับสองขีดนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กับ สองขีดนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ สอง เก้า สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่งนะคะ สอง แปด สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะ สอง สองเป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดนะคะคำตอบ แปดสิบหกตัน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมนะคะต่อไป สาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้านะคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง สาม หก สิบแปดบวกสองก็เป็นยี่สิบนะคะคำตอบก็จะเป็น สองร้อยเอ็ด กับ เก้าร้อยสามสิบหก กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สาม สองเป็นหกนะคะ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งนะคะ หนึ่งตันก็เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะเราก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า กิโลกรัมนะคะ สาม สี่ สิบสอง สาม ศูนย์ ได้ศูนย์แล้วก็ สาม ห้า สิบห้า นะคะคำตอบก็จะเป็น สอง ตัน สี่ร้อย ห้า กิโลกรัมนะคะต่อไปข้อที่สอง ห้า สองเป็นสิบนะคะ ห้า สองเป็นสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะคำตอบก็จะเป็น สอง ตัน ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะ สี่ สี่ สิบหกนะคะ สิบแปดลบสิบหกเหลือสองเราก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อย กรัมนะคะ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะเหลือหนึ่งนะคะ สี่ สองเป็นแปดเหลือสองนะคะ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะคำตอบก็จะเป็น สี่ กิโลกรัม ห้าร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะต่อไปข้อที่สี่ หก สอง สิบสองนะคะเหลือสองนะคะตรงนี้ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ หก สามสิบแปดนะคะเหลือสามนะคะเป็นสามสิบเอ็ดนะคะ หก ห้า สามสิบนะคะเหลือหนึ่งก็เป็นสิบแปดนะคะ หก สาม สิบแปด ก็จะได้ สอง กิโลกรัม สามร้อย ห้าสิบสาม กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ แปด แปด หกสิบสี่นะคะ เหลือ ห้านะคะ ก็จะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ต่อไป แปด เจ็ด ห้าสิบหกนะคะ เหลือหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สิบหกนะคะ แปด สอง สิบหก แปด ศูนย์ ได้ ศูนย์นะคะ คำตอบก็จะเป็น แปด ตันกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ต่อไป เก้า ห้า สี่สิบห้า เหลือ สาม นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สามพันห้าร้อยสิบ นะคะ ไป เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ เหลือ แปด นะคะ เป็น แปดสิบเอ็ด นะคะ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ คำตอบก็จะเป็น ห้า ตัน สามร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด นะคะ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง ศูนย์ ได้ ศูนย์ แล้วก็ สอง สอง เป็น สี่ นะคะ เพราะนั้นก็จะเหลือ หนึ่ง นะคะ เราก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อย กรัมนะคะ ต่อไป สอง หกสิบสอง นะคะ เหลือ หนึ่ง สอง ห้า เป็น สิบ สอง ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม หกร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ แปด เจ็ด แปด ห้าสิบหก นะคะ ก็จะเหลือ หนึ่ง นะคะ เราก็จะได้ สิบสี่ ขีดนะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็น แปด กิโลกรัมกับ สอง ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า นะคะ หก หนึ่ง เป็น หก หก หนึ่ง เป็น หก หก สอง สิบสอง ก็จะเหลือ สอง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ต่อไป หก สี่ ยี่สิบสี่ หก หนึ่ง เป็น หก หก หนึ่ง เป็น หก นะคะ คำตอบก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม สี่ร้อยสิบเอ็ด กรัมนะคะ ต่อไป ห้า สอง เป็น สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ นะคะ เพราะนั้นก็จะเหลือ สาม นะคะ เราก็จะได้ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เหลือ สอง นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เหลือ สาม นะคะ แล้วก็ ห้า หก สามสิบ นะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ ตัน เจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลกรัมนะคะ